เคาะประกันรายได้ข้าวจ่ายงวดแรก 14 ตุลาคม 65 สำหรับเงินประกันรายได้ข้าวที่ชาวนารอคอยมานานแสนนานล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ว่าที่ประชุมให้ความเห็นชอบเรื่องสำคัญดังนี้คือ 1. เห็นชอบให้ดำเนินการนโยบายประกันรายได้หรือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ซึ่งหลักเกณฑ์เหมือน 3 ปีที่ผ่านมาทุกประการวงเงิน 86,740 ล้านบาท คาดว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะเข้าร่วมโครงการจำนวน 4.68 ล้านครอบครัวกำหนดระยะเวลาการขึ้นทะเบียนสำหรับข้าวนาปีตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน -31 ต่อค2565 แต่ภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 16 มิย.2565 -28 กพ2566 โดยจะมีการกำหนดราคาตลาดเพื่อกำหนดราคาทุก 7 วันและจะจ่ายเงินส่วนต่างถ้ามีจำนวน 33 งวดงวดแรกเริ่มต้น 14 ต่อค2565 งวดสุดท้ายวันที่ 26 พค2566 2. เห็นชอบมาตรการคู่ขนาน ซึ่งเป็นมาตรการที่จะนำมาใช้ในช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดมากและจะส่งผลกระทบให้ราคาข้าวในตลาดราคาตกมี 3 มาตรการประกอบด้วยให้เกษตรชะลอการขายตั้งเป้าหมาย 2.5 ล้านตันจะช่วยชดเชยตันละ 1,500 บาทสำหรับสถาบันเกษตรกรที่ชะลอขายข้าวจะช่วยดอกเบี้ยร้อยละ 3 ตั้งเป้า 1 ล้านตันช่วยโรงสีที่เก็บข้าวไว้ไม่ปล่อยออกสู่ตลาดจะช่วยดอกเบี้ยร้อยละ 3 เป้าหมาย 4 ล้านตันรวมวงเงิน 7,107 ล้านบาท 3. เห็นชอบให้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเรื่องต้นทุนและการบริหารจัดการข้าวหรือที่เรียกว่าไร่ละ 1,000 รายละไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทจำนวน 4.68 ล้านครอบครัววงเงิน 55,364 ล้านบาทรวม 3 โครงการนี้เป็นวงเงินทั้งสิ้น 150,127 ล้านบาท 4. ที่ประชุมเห็นชอบให้ขยายเวลาในการแก้ปัญหาโครงการจำนำข้าวในอดีตที่ยังค้างคาอยู่ตั้งแต่ปีการผลิต 51 52 ถึง 65 67 ซึ่งโครงการจำนำข้าวที่ยังค้างคาอยู่มีทั้งหมด 7 โครงการที่ประชุมเห็นชอบให้ขยายเวลาในการแก้ปัญหาออกไปอีก 1 ปีเนื่องจากข้าวที่เป็นปัญหาจากการจำนำข้าวยังระบายไม่หมดเหลืออีก 518,000 ตันโดยประมาณและยังต้องเร่งรัดการดำเนินคดีต่อไปเพราะยังต้องดำเนินคดีทั้งหมด 1524 คดีซึ่งยังค้างอยู่บางส่วนจำเป็นต้องขยายเวลาออกไปเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองข้อคือเร่งระบายข้าวและเร่งดำเนินคดีทั้งหมด 1524 คดีจากโครงการจำนำข้าวให้เสร็จสิ้นภายใน 1 ปี 5 ที่ประชุมเห็นชอบให้ขยายเวลาโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ออกไปอีก 1 ปีเพื่อส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพต่อไป พร้อมทั้งสั่งการให้ที่ประชุมดำเนินการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานความคืบหน้าการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ต่อข้าวไทยปี 2563 ถึง 2567 ที่เป็นความคืบหน้ารูปธรรมทุกครั้งที่มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ว่าสามารถลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้ชาวนาถึงไหนพันธุ์ข้าวที่เรากำหนดว่า 5 ปีจะเพิ่ม 12 พันธุ์ข้าวได้เพิ่มไปกี่พันแล้ว เพื่อเพิ่มความหลากหลายของพันธุ์ข้าวไทยที่จะไปแข่งขันในตลาดโลกต่อไปได้อย่างมีศักยภาพและเรื่องการจัดประกวดพันธุ์ข้าวซึ่งขณะนี้กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์และสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยร่วมมือกันจัดประกวดพันธุ์ข้าวเพื่อได้พันธุ์ข้าวใหม่มาจดทะเบียนรับรองพันธุ์ซึ่งปีที่แล้วดำเนินการได้ 6,000 และปีนี้จะดำเนินการอีกให้เสร็จสิ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าข้อมูลจากกรมการค้าภายในระบุว่า โครงการประกันรายได้ข้าวปี 2565-66 ประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดประกอบด้วยข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกัน 15,000 บาท ตันครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกัน 14,000 บาท ตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกปทุมธานีราคาประกัน 11,000 บาท ตันครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคาประกัน 10,000 บาท ตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกเหนียวราคาประกัน 12,000 บาท ตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน